พระองค์จะทรงแก้คดีให้กับคุณ
คุณกำลังฟัง By Grace Daily Devotions More Than Conquerors ยิ่งกว่าผู้พิชิต
วันที่ 14 ธันวาคม พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นญาติสนิทและพระผู้ไถ่ของเรา นางรูธบทที่ 3 ข้อ 11 ถึง 12 ลูกเอ๋ย อย่ากลัวเลย ฉันจะทำตามทุกสิ่งที่เจ้าบอก เพราะว่าคนทั้งเมืองของฉันก็ทราบดีอยู่ว่าเจ้าเป็นผู้หญิงที่ดี และก็เป็นความจริงด้วยที่ฉันเป็นญาติสนิท
รูธหญิงม่ายสาวผู้ยากจนและไร้ทายาทที่ถูกกล่าวถึงในพันธสัญญาเดิม เธอนอนลงที่ปลายเท้าของโบอาสญาติของเธอที่สามารถช่วยไถ่เธอได้ ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมนางรูธบทที่ 3 ข้อ 7 เขาเป็นคนมั่งมีและเป็นญาติสนิทของเธอ โบอาสมีอำนาจที่จะช่วยไถ่เธอจากสภาพเลวร้ายได้ นางรูธเชื่อฟังนางนาโอมีแม่สามีของเธออย่างง่ายๆ นางนาโอมีบอกให้เธอไปและนอนลงที่เท้าของโบอาสตามประเพณีของยิวในสมัยนั้น การกระทำเช่นนี้คือการแสดงออกว่า ได้โปรดไถ่ฉันด้วยเถิด เพราะท่านเป็นญาติสนิท สิ่งนี้ทำให้โบอาสตอบสนองต่อนางรูธว่า ลูกเอ๋ย เจ้าอย่ากลัวเลย สิ่งที่เจ้าขอร้องเราจะกระทำตาม ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมนางรูธบทที่ 3 ข้อ 11โบอาสเป็นภาพสะท้อนถึงพระเยซูคริสต์ผู้ซึ่งเป็นญาติสนิทและพระผู้ไถ่ของเรา พระองค์ทรงเป็นญาติพี่น้องผู้มากำเนิดบนแผ่นดินโลกเช่นเดียวกับเรา และทรงเป็นพระผู้ไถ่เพราะทรงไถ่เราไว้ด้วยราคาแพงโดยการหลั่งพระโลหิตของพระองค์บนไม้กางเขนเพื่อเรา เมื่อพระผู้ไถ่ของคุณไม่เพียงแต่ต้องการไถ่คุณเท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงฤทธิ์อำนาจที่จะฟื้นฟูคุณจากสิ่งที่คุณได้สูญเสียไป นั่นคือเหตุผลให้คุณสามารถไปเฝ้าพระองค์และทูลต่อพระองค์ว่า ลูกสูญเสียและครอบครัวของลูกกำลังทนทุกข์ การเงินของลูกกำลังลดลงไปอย่างรวดเร็ว แต่ลูกมาเข้าเฝ้าพระองค์ผู้ทรงเป็นญาติสนิทและพระผู้ไถ่ แล้วคุณจะพบว่าพระองค์จะปลดปล่อยคุณ เพราะทรงเป็นพระผู้ไถ่ที่เข้มแข็ง พระนามของพระองค์คือพระเยโฮวาจอมโยธา พระองค์จะทรงแก้คดีให้กับคุณ และนำการอวยพรเพื่อสติปัญญา การปลดปล่อย การฟื้นฟู ความมั่งคั่ง และเสรีภาพ เพื่อนำคุณออกมาจากสถานการณ์อันเลวร้ายได้ นางรูธนอนลงที่เท้าของโบอาสซึ่งมีนัยยะว่าพระบาทของพระเยซูคริสต์เป็นที่นำการไถ่บาปและการอวยพร ทั้งไยรัสนายธรรมศาลา ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่ 5 ข้อ 22 และผู้หญิงเชื้อชาติซีเรียฟินิเซีย ดังที่บันทึกไว้ในพระธรรมมาระโกบทที่ 7 ข้อ 25 ถึง 26 ต่างก้มกราบลงที่พระบาทของพระเยซู และด้วยเหตุนั้นบุตรของพวกเขาได้รับการรักษาให้หาย เมื่อคุณเข้ามาที่แทบพระบาทของพระเยซู และแสวงหาความช่วยเหลือจากพระองค์ จงเชื่อว่าคุณจะได้รับการอวยพรจากพระองค์ ไม่มีสิ่งใดที่เราต้องกลัว เมื่อดูจากสิ่งที่โบอาสกระทำให้นางรูธ พระเยซูคริสต์ผู้ทรงเป็นเหมือนภาพของโบอาสแห่งแผ่นดินสวรรค์ ก็จะทรงกระทำทุกสิ่งตามที่คุณร้องขอต่อพระองค์เช่นกัน
ในฐานะที่ทรงเป็นพระผู้ไถ่ของคุณ พระเยซูไม่เพียงแค่ต้องการไถ่คุณเท่านั้น แต่พระองค์ยังทรงฤทธิ์อำนาจที่จะฟื้นฟูคุณจากทุกสิ่งที่คุณได้สูญเสียไป
ให้เราใคร่ครวญพระวจนะพระเจ้าในตอนนี้ และอธิษฐานขอบคุณพระเจ้าร่วมกัน
ข้าแต่พระเจ้า ลูกขอเข้ามาพึ่งพาพระองค์ ขอทรงช่วยลูก ฟื้นฟูลูก นำลูกออกจากภาระทั้งสิ้น ในพระนามพระเยซูคริสต์เจ้า เอเมน